สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้ะทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะมื้อนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยมัดรวมสี่นอย กับหุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี กับปกติเนาะจ้ะมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะของคืนวันที่ สิบเจ็ด เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะจ้ะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางกับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด รับชมเพื่อความบันเทิง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะจ้า แอดก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะจ้าที่มาให้กำลังใจแอดมินเนาะแอดก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะจ้า ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางเนาะเราก็มาเบิ่งผลของวันที่ สิบหก กันก่อนเนาะจ้าผลฮานอยมัดรวมสี่นอยกับหุ้นดาวโจนส์เนาะอันนี้ก็เป็นผลของฮานอยมัดรวมเนาะจ้าสี่นอยฮานอยมัดรวมสี่นอย แอดให้เด่นที่หนึ่งสี่รูดวิ่งเนาะ ผลที่ออกนอยเฉพาะกิจ ห้าสามสี่กับหนึ่งหกเนาะจ้ะห้าสามสี่สามสี่ก็มาตัวเด่นรูดวิ่งสี่เนาะแต่ตัวจอเฮาบ่มีสี่สามเนาะจ้ะถ้ามีสี่สามก็จะได้เป็นตัวกลับเนาะ หนึ่งหก หนึ่งหกก็เข้าตัวเด่นรูดวิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะแต่ตัวจอเฮาบ่มีเนาะจ้ะมีหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งเก้าหนึ่งหกบ่มีเนาะก็หลุดไปเนาะจ้า น้อยพิเศษศูนย์สองหนึ่งศูนย์สองหนึ่งก็มาตัวเด่นรูดวิ่งหนึ่งเนาะ แต่ตัวจอบ่มีสองหนึ่งหนึ่งสองเนาะจ้าก็หลุดไปเนาะจ้า แปดเก้าแปดเก้าก็บ่มีเนาะหลุดไปเนาะจ้า น้อยปกติ ศูนย์เก้าสาม แปดสอง ก็บ่มีเนาะจ้าหลุดเนาะ น้อย วี ไอ พี หนึ่งห้าก็มาตัวเด่นรูดวิ่งอีกเนาะจ้าแต่ตัวจอเฮาบ่มีหนึ่งห้าเนาะก็หลุดเนาะจ้าแปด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 ก็บ่มาเนาะจ้าเนาะหลุดไปสรุปก็เข้าเด่นหนึ่งเนาะจ้าเด่นหนึ่งสี่รูดวิ่งเนาะถ้านำหนึ่งไปรูดเนาะจ้าน้อยเฉพาะกิจก็เข้าหนึ่งหกเนาะน้อยพิเศษก็มาสองหนึ่ง น้อย วี ไอ พี ก็มาหนึ่งห้าเนาะจ้าเนาะนำหนึ่งไปรูดเข้ามาสามเด้งเนาะจ้าหนึ่งหกสองหนึ่งหนึ่งห้า ส่วน สี่ ก็มาแต่รอบเฉพาะกิจเนาะจ้ะสาม สี่เนาะ ค่ะยินดีกับสายรูดวิ่งเนาะจ้ะแต่สายเจาะเฮาก็พลาดไปเนาะ เฮาก็มาเบิ่งผลของ หุ้นดาวโจนส์เนาะจ้ะหุ้นดาวโจนส์วันที่สิบหก วี ไอ พี เนาะจ้ะหกศูนย์ห้ากับหนึ่งแปดเนาะห้าศูนย์ ห้าศูนย์ก็มาตัวเด่นรูดวิ่งเนาะจ้ะส่วนตัวเจาะเฮาบ่มีศูนย์ห้าห้าศูนย์เนาะก็หลุดไปเนาะจ้า หนึ่งแปดเนาะหนึ่งแปดก็มาตัวเด่นอีกเนาะจ้ะเด่นรูดวิ่งหนึ่ง ส่วนตัวเจาะเฮาหนึ่งแปดบ่มาเนาะจ้าก็หลุดเนาะในรอบ วี ไอ พี ดาวปกติ หนึ่งสามสอง หนึ่งสามสองตัวเจาะเฮาบ่มาเนาะจ้าตัวเจาะตัวรูดวิ่งบ่มาแต่มาเข้าในชุดกันเนาะจ้าหนึ่งสามสองมาสามตัวเลยเนาะ ส่วนศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดกับเขาตัวเด่นรูดวิ่งเนาะจ้าส่วนตัวเจาะศูนย์เจ็ดบ่มาเนาะก็หลุดเนาะจ้าสรุปกับเขาศูนย์หนึ่งรูดวิ่งเนาะจ้าศูนย์หนึ่งรูดวิ่ง ถ้ารูดศูนย์มาทั้งรอบ วี ไอ พี รอบปกติแล้วนะจ๊ะหาศูนย์กับศูนย์เจ็ดเนาะ ถ้ารูดหนึ่งกะในรอบ วี ไอ พี ก็มาหนึ่งแปดเนาะจ้าหนึ่งแปดเนาะ สามตัวสามตัวในรอบปกติมาหนึ่งสามสองในชุดกันนะจ๊ะสามตัวเนาะ ยินดีกับพ่อแม่พี่น้องที่นำแนวทางในคืนวันที่สิบหกหุ้นดาวโจนส์ไปเป็นแนวทางเนาะจ้าแล้วก็มีโชคมีลาภเนาะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วยังบ่ทันมีโชคมีลาภกะเดี๋ยวเราก็มาตามต่อรุ่นต่อเนาะจ้า เราก็สรุปแนวทางของหุ้นดาวโจนส์กับฮานอยไปแล้วเนาะเราก็มาเบิ่ง แนวทางของวันที่สิบเจ็ดเนาะจ้า แนวทางของวันที่สิบเจ็ด แอดให้เด่นที่สามห้ารูดวิ่งเนาะสามห้ารูดวิ่ง ส่วนตัวเจาะก็จะมีสามศูนย์ สามห้า สามเจ็ด สามแปด ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าห้า ห้าแปดส่วนในชุดกันชุดกันก็มีศูนย์มีแปดมีสองมีหกสามารถจับคู่จับวินนำไปรูดไปวิ่งได้เนาะในชุดกันเพราะว่าแอดคัดมาจากเลขกำลังวันนะจ๊ะมาให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะจ้ะ ส่วนแนวทางฮานอยเนาะจ้ะฮานอยวันที่สิบเจ็ดเนาะสิบเจ็ดมัดรวมสี่นอย แอดก็จะเน้นให้เนาะจ้ะนี่ก็เป็นสามศูนย์ สามเจ็ด ห้าหกห้าแปด สองตัวอย่าลืมไปกลับเนาะจ้ะในแนวทางฮานอยวันที่สิบเจ็ดเนาะสองตัวอย่าลืมไปกลับเนาะจ้าวิเคราะห์พิจารณาหรือนำไปเป็นแนวทางใดเนาะมักชอบแคปไว้จดไว้เนาะจ้ะเนาะ เราก็มาเบิ่งแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะจ๊ะหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่สิบเจ็ด หุ้นดาวโจนส์คืนวันที่สิบเจ็ด วี ไอ พี กับปกตินะจ๊ะแอดให้เด่นที่เจ็ดเก้ารูดวิ่ง ตัวเจาะก็จะมีเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหกส่วนในชุดกันมีศูนย์มีห้ามีแปดมีหนึ่งสามารถจับคู่จับวินได้เนาะนำไปรูดไปวิ่งได้นะจ๊ะเพราะว่าในเลขกำลังวันแอดก็คัดมาให้เนาะคัดมาให้พี่ให้น้องได้รับชมแล้วก็เป็นอีกแนวทาง อีกทางหนึ่งเนาะจ้ะให้วิเคราะห์พิจารณาไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะ ส่วนตัวเน้นเนาะจ้ะ ส่วนตัวเน้นก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าสี่ สองตัวอย่าลืมไปกลับเนาะจ้า ถ้ามักถ้าชอบจดไว้แคปไว้เนาะ ถ้าบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะจ้าแนวทางมีเขามีหลุดปะปนกันไปเนาะจ้า สรุปแอดก็ลงให้ไปแล้วเนาะเป็นสองแนวทางแนวทางฮานอยมัดรวมสีน้อยกับหุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี กับปกติเนาะจ้าของคืนวันที่ สิบเจ็ด เดือน เก้า เนาะถ้ามักถ้าชอบก็ตามไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้า สุดท้ายก่อนที่สิออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางต่อไปเนาะแอดก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ดแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้าขอให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภที่สำคัญขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนรวยๆปังๆพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ